สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะมาพักผ่อนนะคะ ก็เล็กๆนะคะ กับวันหยุดนะคะ วันดีๆนะคะ ก็สำหรับ ที่อ้ำจะพาดูชมนะคะ ก็มาทานอาหารด้วยกันนะคะ ก็มาดูนะคะว่า อ้ำนะคะสั่งอาหารอะไรบ้างนะคะ เมนูแรกนะคะที่อ้ำสั่งนะคะ ก็จะเป็นห่อหมกมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะน่าน่าทานทีเดียวเลยนะคะ อ้ำก็ชอบนะคะ แล้วก็ ผัดไทยกุ้งสดนะคะ แล้วก็มีเมนูนะคะ ตามมาก็คือนะคะ ก็ยำถั่วพูนะคะ หลายๆท่านก็ชอบนะคะ แล้วก็เราก็สั่งผักนะคะ ผัดผักนะคะ ผัดผักง่ายๆนะคะ แล้วเมนูง่ายๆนะคะ ก็อีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็คือยำปลากระป๋องนะคะ ของเรานี่เองแบบบ้านๆนะคะ แล้วก็ทานกับปลาทอดนะคะ ปลาทอดอร่อยๆนะคะ แล้วอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็เป็นแกงเลียงนะคะ เราก็จะได้ซดน้ำร้อนๆนะคะ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะคะ ขนมปังนี่เองนะคะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ ขอให้ทานอาหารนะคะ ให้อร่อยนะคะ ก็อยากบอกว่าคิดถึงนะคะ ทุกๆท่านเลยนะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็นำมาฝากนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บายบายค่ะ รักๆนะคะ